รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับวันนี้นะฮะทางร้าน Mega Moto นะครับมีของดีนะครับที่กำลังเป็นกระแสนิยมเลยนะครับกับเจ้าสมญานามว่า Baby Benz นะครับกระแสกำลังมาแรงนะครับวันนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เสียวเล่นกันอีกแล้วนะฮะถ้าช้านะครับก็พลาดไปเช่นเคยครับไม่รอช้านะครับมาพบกับเจ้าคันนี้เลยดีกว่าครับเจ้า Mercedes-Benz นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับบอกเลยครับกระแสกำลังมาสภาพนะครับพร้อมให้ท่านผู้ชมได้สะสมแน่นอนครับถ้าไม่เชื่อเหรอเรามาดูกัน ไม่รอช้าครับท่านผู้ชมมาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับดูให้เต็มตาแหกตาดูกันเลยครับเป็นไงครับสีเงาฉ่ำสดสวยนะครับทรงรถเดิมๆนะครับทรงคุณค่าน่าสะสมนะฮะท่านผู้ชมครับดูตรงนี้ครับไม่ให้ดูริ้วรอยนะดูตรงนี้ครับป้ายนะครับ เอ เอ็ม จี Special Edition นะครับผมไม่รู้นะครับว่าเขาเอามาติดเองหรือว่าติดมาให้ดูไว้ก่อนแล้วกันถือว่ามีถือว่ารถมีของเอางี้ดีกว่าเป็นไงดูสันรถนะครับดูทรงรถนะครับแบบนี้นะครับโอ้โหใครที่ชอบเดิมๆนะครับจัดไปหรือเอาไปแต่งต่อใส่ part นู่น part นี่เปลี่ยนล้อนะครับแล้วแต่ความสุขของท่านผู้ชมเลยฮะ ทรงรถสวยจัดทะแยงตาขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับภาษีเป็นไงสองห้าหกสี่ สามสิบกรกฎาคมปีหน้าโอ้โหใช้งานกันยาวๆครับใช้กันเป็นปีนะฮะบอกเลยครับคันที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนับกันเป็นนาทีดีกว่านะฮะว่าผมลงกี่นาทีแล้วไปนะครับใครที่ลอยคอหรือรอคอยแบอกเลยครับว่าคันนี้จับตาดูนับกันเป็นนาทีดีกว่าทรงรถแบบนี้โดนใจโจโจไป มาดูบั้นท้ายกันต่อครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับสวยๆนะฮะเดิมๆทรงคุณค่านะครับที่สำคัญนะครับถูกใจแน่นอนนะครับเพราะรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับน้ำมันล้วนนะครับนี่ครับภายในก็สะอาดตาสะอาดตานะครับ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้อ่ะล้ออะไหล่แม่แรงอยู่ครบด้วยเอาสิ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับคันนี้นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเดิมๆแห้งๆนะครับขับทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน เริ่มที่แผงประตูนะครับก่อนจะดูภายในนะครับท่านผู้ชมครับแผงประตูเดิมๆนะครับสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับดูลายไม้ซะก่อนเงาเตะตาไหมครับท่านผู้ชมครับอ่ะดูกระจกไฟฟ้าดีกว่า ลงครับ ขึ้นครับ ขออนุญาตลงอีกทีนะครับ เพื่อความสมบูรณ์นะฮะดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับด้านซ้ายนะครับซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม ที่ผมเรียนท่านผู้ชมไว้เบื้องต้นนะครับว่ามันทรงคุณค่าน่าเก็บนะฮะท่านผู้ชมเริ่มดูภายในกันดีกว่านะครับเบาะเดิมๆนะครับหนังเดิมๆนะครับแต่ดูสภาพซะก่อนนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับการปรับนะครับเป็นระบบอัตโนมือนะครับก็ปรับกันเอาเองแล้วกันนะครับวันนี้ผู้ช่วยผมไม่อยู่ผมอยู่คนเดียวนะครับ อ่ะมาดูกันต่อเลยครับที่คอนโซลนะครับเป็นไงโอ้โห สวยๆเอี่ยมๆนี่ลายไม้นะครับเงาเงาเตะตาต้องใจนะครับนี่นี่ดูซะดูนี่นี่เป็นไงแผงแอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับวิทยุจากไพโอเนียนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับขับกันง่ายๆครับผม มาดูทางด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับแผงประตูนะครับเต็มใจและภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นไงครับสวยงามไหมฮะสมบูรณ์พอไหมครับโดนใจท่านผู้ชมไหมฮะสวยๆแบบนี้นะครับดูความสมบูรณ์ของระบบไฟฟ้าดีกว่าปั๊บ เป็นไงโอ้โหลื่นๆขึ้นอีกที ลงอีกที ส่วนกระจกมองข้างด้านขวานะครับท่านผู้ชมครับตากล้องครับทำงานครับปรับเองเลยครับเป็นระบบอัตโนมือนะครับด้านขวา อ่า <laughs> ใช้คุ้มเลย อ้าวมาดูเบาะคนขับกันต่อครับท่านผู้ชมครับเดิมๆครับสมบูรณ์ครับไม่มีแตกนะฮะมีริ้วรอยแค่นี้นิดหน่อยนะครับรถอายุขนาดนี้มีรอยแค่นี้ผมบอกเลยว่าสิวๆมากๆนะครับโดยรวมถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะครับต่อกันที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยเดิมๆครับเป็นไงฮะไม่ลอกไม่แตกนะครับ อ่ะคอนโซลเรือนไมล์นะครับเป็นไงดูให้เต็มตานี่เป็นไงเข็มอยู่ครบนะครับ อ่าเลขไมล์แท้นะครับ สองแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับคอนโซลด้านบนก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดกันไปครับผม มาถึงด้านที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับ ผมบอกเลยครับว่าภายในคันนี้นะครับ เด็ดดวงอรไทยมากๆนะฮะดูซะว่าผมพูดจริงไม่จริงนะฮะแผงประตูนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ ลายไม้เงาเงานะครับ นี่กระจกไฟฟ้า ไม่พูดเยอะของดี เป็นไง อ่ะด้านนี้ต่อครับ นี่ครับ ดูซะเป็นไงลายไม้เงาเงานะฮะ ทุกอย่างอยู่ครบมือจับนะครับ ไม่มีลอกไม่มีเยิ้มครับ นี่กระจกไฟฟ้า ลงทุกบานนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ทุกบานจริงๆนะครับ มาดูกันที่เบาะกันต่อเลยครับผม นี่เป็นไง ภายในเนี่ยโดนใจมากๆนะครับ ดูที่เท้าแขนนะครับ ไม่มีขาดเลยครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ หนังเดิมๆนะฮะ เฟี้ยว ออกไม่ได้ ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเรียนท่านผู้ชมตรงๆก่อนนะครับ ว่าภายในนะครับคันนี้นะ มันไม่ได้กว้างเหมือนท่านที่ท่านผู้ชมคิดนะครับ คือมันเป็นรหัส E ก็จริงนะครับ แต่เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ผมพอไปหาคำตอบมาแล้ว ไอ้เจ้า หนึ่งเก้าศูนย์ อี เนี่ย รหัสเขาคือ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่าคันนี้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นต้นตระกูลของ C นั่นเองนะครับ เพราะอะไรเนี่ยเหรอ เจนต่อไปก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ หรือที่ร้านก็ขายกันมาหลายคันแล้วนั่นก็คือตระกูล C นั่นเองนะครับ คันนี้ก็คือต้นตระกูลของมันนั่นเองนะครับ รถคันเล็กกระทัดรัดนะครับ น่าใช้นะครับ ภายในสวยนะครับ แอร์เย็นๆ ฟังเพลงเพราะๆนะครับ คุณลองคิดดูนะครับ อ่ะ ผมพูดตรงๆเลย ลองจินตนาการอายุของมันนะครับ ว่าคันนี้อายุกี่ขวบแล้วนะฮะ แต่เครื่องยังสมบูรณ์นะครับ ช่วงล่าง Bilstein เอาสิ ครบเครื่องนะฮะ แอร์เย็นๆ ฟังเพลงเพราะๆนะครับ ขับในเมืองรถติดๆแบบนี้นะครับ เป็นไงให้ดูเลยนะครับว่าความคล่องตัวใช้งานกันจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรผมหาคนขับรถผมจนได้เอาสิ อ่าเป็นไงดูหน้าคนขับผมซะก่อนหล่อไหม
เครื่องเกียร์ช่วงล่าง
เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์เร่งออกขวาเลย โชว์เลยท่านผู้ชมเลย เป็นไงครับ เครื่องแน่นๆครับ ระบบเบรกเป็นไง test ระบบเบรกดิโอ้โหเบรกเบรกได้หน้าหัวทิ่มมากนะครับ บอกเลยครับช่วงล่าง Bilstein นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความหนึบอยู่แล้วนะครับ ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วกระเป๋าตังค์สั่นเลยโอ้โห คันที่แล้วนะครับ ไปอย่างไวนะครับคันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยตานะครับแต่ใครที่อยากมาดูผมกลัวว่าจะไม่ทันการนะคงต้องรีบโทรมาก่อนดีกว่านะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะฮะออกซ้ายโชว์เครื่องอีกทีว่ามันฟิตขนาดไหน เป็นไงฮะท่านผู้ชมเนียนๆภายในสวยเนี่ยมันนั่งแล้วสบายตา ดูแล้วสบายใจ
It's not a game, it's a rage thing.
โอ้ก่อนจะปิดรายการนะครับ ผมลืมบอกท่านผู้ชมอีกอย่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะครับ โช้ค Bilstein สี่ต้นนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจหนึบๆกันไป เป็นไง คุ้มค่ากับการซื้อไหมล่ะ วันนี้จัดให้นะครับสำหรับราคานักสะสมแล้วกันนะครับ เอาไปใช้งานก็ได้นะ ไม่ใช่สะสมอย่างเดียวนะครับ ขออนุญาตเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครช้านะครับ รอไปเลยครับ ไม่รู้ว่าจะหาสภาพแบบนี้ได้อีกเมื่อไหร่นะครับ ถูกใจนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ